เอาละครับ <coughs> มาถึงในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่า เอ่อเวลาเราจะศึกษา box ทู ดี นะครับ เราจะศึกษามันโดยใช้วิธีไหนบ้างที่เราจะทำความเข้าใจกับตัวโค้ดโปรแกรมหรืออะไรพวกนี้ได้ง่ายที่สุดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งโหลดภาพกราฟิกขึ้นมา ทดสอบ ซึ่งไอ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 สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงในในคลิปนี้นะครับ ใน tutorial เนี่ยตอนเนี้ย episode นี้ก็คือเราพูดถึงเรื่องของ test bed ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ใช้ในการทดสอบแล้วก็โชว์เอาไว้โชว์ ตัวอย่าง นะหรือท่านอาจจะทำให้เป็น demo ของในคลาสเรียนก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ เอาไปใช้ทดสอบโค้ดดูว่าถ้าเกิดลงมาอย่างนี้ยังไง ถ้าเกิดมี ตัวละครลงมาอย่างนี้มันจะกลิ้งทางไหน แล้วจะต้องกำหนดค่าของความเด้งเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยเราก็จะใช้ตัวนี้ในการทดสอบโค้ดโดยที่ไม่ต้องไปนั่งเขียนโค้ดเอง พอเราเข้าใจอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแล้วเราก็เชี่ยวชาญกับ Box ทู ดี ปั๊บเราก็ไปเขียนเกม พอไปเขียนเกมปั๊บเราก็ ตั้งค่าตามที่ความรู้เราได้มานะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ test bed กัน test bed เป็นโปรเจกต์ตัวหนึ่งที่อยู่ใน box ทู ดี ซึ่งถ้าท่านดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มันก็จะ มี test bed มาให้ ซึ่งเราก็ต้องอทำการจัดการ compile มันนะครับไปที่ about มันเป็นแบบ pre-built นะ ไปที่นะครับ GitHub นะ ไปที่ box ทู ดี นะครับ เดี๋ยวเราโหลดตัวนี้มานะครับ ไปที่โค้ดแล้วก็โหลดจุด zip มาปึ๊บ box ทู ดี master นะครับ show info ไป ให้ show show ไฟล์นะครับอันนี้เห็นไหมได้แล้ว คลิกขวานะครับ แล้วก็ extract to box ทู ดี master นะครับ เราก็ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี่ก็ได้ครับ หรือว่าท่านจะโยนไปไปอยู่ในโฟลเดอร์ document ก็ได้ตามสบาย นะครับ เอาไว้ใน document ก็ได้ อุ้ยทำไมไปอยู่ในตรงนี้นะ document เฉยๆ อ่าโอเค นะครับ ของของเยอะจังเลย อ่ะ ไปที่ box ทู ดี master นะครับ box ทู ดี master ถ้าเป็น Linux ก็จะใช้ shell นะในการ execute แต่ถ้าเกิดนี่ก็ใช้ bat file ดูใน bat file ครับทำอะไร bat file ก็จะมี สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องต้องทำไปหามาคือหาตัว CMake ไปดาวน์โหลด CMake ได้ครับ เดี๋ยวผมเปิดตัว readme ให้ดู readme นะฮะเวลาท่านนึกอะไรไม่ออกท่านหาไฟล์ชื่อว่า readme นะครับ มันก็จะอธิบายว่ามันฉันคืออะไร อ่ะ อันนี้นะครับ building box ทู ดี using V C P V C package นะครับ คืออันนี้เขาก็จะบอกว่า box ทู ดี เนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องดาวน์โหลดนี่มาก็ได้ เราก็ไปดาวน์โหลดแล้วติดตั้ง box ทู ดี โดยใช้ V C package ซึ่งไปที่ตรงนี้ตรงนี้แล้วไปดาวน์โหลดมาไอ้พวก dependency ต่างๆ มันก็จะจัดการให้ นะ เนี่ยก็ ไปที่ ซี ดี package นะ ไปที่นี่นี่นี่ตามคำสั่งนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค คราวนี้ เดี๋ยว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 โอเคโอเค not support not support by the two default อ่าโอเค เข้าใจ คราวนี้อันนี้อันนี้ของ Xcode นะ Xcode ตัวนี้ คราวนี้ installing using CMake เขาบอกว่าให้ต้องให้ไปหา CMake to deploy the library to central location blah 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 เอางี้ build ไปเลยแล้วกันนะครับ CMake นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาก่อน CMake อ่าให้ท่านดาวถ้าท่าน Download CMake มา ผมดาวน์โหลดมาตัวหนึ่งตัวนี้ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะไปที่ Windows นะครับ CMake ตัวนี้ ปึ้งนะแล้วก็ติดตั้งลงไปนะครับ ซึ่งพอติดตั้งปั๊บ ผมติดไว้แล้ว ผมจะอยู่ที่ไหนนะเนี่ย CMake เนี่ยตัวนี้ มันก็จะอยู่ใน path ของระบบเรียบร้อย เอ๊ะเป็นตัวติดตั้งหรือเปล่าดูสิเอ๊ะแสดงว่าผมไม่ได้ติดตั้งผ่านตัวนี้ฮะ binary disk เอา source code โทษโทษโทษทีครับ ผมเอา source code มาทำไม ผมก็เอาตัวนี้มาสิเนี่ยจุด zip ตัวนี้ อันนี้เป็น source code ผมลืมดูไปโทษทีฮะ source distribution platform อันนี้จะเอา binary มานะครับ ตัวนี้จุด zip อืมหรือจะเอา เอ็ม เอส ไอ ก็ได้ Microsoft Install อ่าโอเค อันนี้ไม่เอานะ เดี๋ยวผมลบทิ้งไปก่อน มันจะได้ไม่เกะกะ ผมไม่ได้ พอลงครั้งหนึ่งเราก็ไม่ได้สนใจมาแล้วไง แล้วก็เลิกไป เอ่อ นี่ delete ทำไม delete กันนานจังเลยนะ อ่ะ extract to ปื๊ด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 นี่จริงๆน่าเอาตัวติดตั้งมาเลยนะเนี่ยเออแล้วผมจะเอาตัวนี้มาทำไมเนี่ย เอาตัวติดตั้งมาเลย Uninstall CMake เอ้ยผมมีเวอร์ชันเท่าไหร่ไม่รู้ ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูก่อน CMake จี ยู ไอ อ่ะสมมติติดตั้งว่าติดตั้งแล้วนะครับ ท่านก็ติดตั้งเอา นะอ่ะโอเค มันก็เป็นอย่างนี้ไปนะครับอ่ะผมจะไม่ยุ่งกับมันนะ ผมจะไปที่คอนโซลเลย ดาวน์โหลดสมมติที่ต่าว่าท่านติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมเอาไว้ที่ My Document ใช่ไหม box two D Master ผมจะ run build จุด bat ดูนะครับ ใน bat file เนี่ยมันก็จะเป็น run ทีละ step นะผมจะ remark ตัวนี้ไว้ก่อนไม่เอาไม่ต้องให้ทำเพราะว่าผมมี Visual Studio สองตัว ผมไม่รู้มันจะ run ตัวไหนขึ้นมาให้ อ่ะ โอเคนะฮะ จากนั้นไปที่ ซี เอ็ม ดี command อันนี้หมายถึงท่านติดตั้ง CMake ให้อ่าเรียบร้อยแล้วนะ ซี ดี เอ่อ build ไม่ได้ทำจุด solution ขึ้นมาให้มันทำอะไรข้างบนเนี่ยเดี๋ยวก่อนอาจจะขึ้นไปดูข้างนิดนึง test bed มาแล้ว uh, document box two D build อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าทำอะไรให้เราบ้าง คือเวลาจะตั้ง CMake เสร็จปั๊บนะนะท่านก็เข้าไปที่ตัวนี้ทำอย่างที่ผมว่านะครับแล้ว build จุด bat อันนี้ทำอะไร build อ่า checking อ่าฮะแต่ผมไม่เคยอ่านอันนั้นเนี่ยอ่า building for user สิบเจ็ด สองพันยี่สิบสองอ่าฮะอ่าฮะอ่าคือมันไอตัวไอไอไอตัว เอส ดี เค แล้วนี่มันอยู่ใน part แล้วก็ C Compiler อยู่ใน part แล้วของ Visual C Part แล้วก็มันก็สามารถอืมอ่าโอเคโอเค build อ่ามันก็จะมันจะสร้าง solution ขึ้นมาให้นะครับอ่าพอเสร็จปั๊บตรงนี้นะอ่าโอเค box two D มันมันคือต้องแน่ใจว่ามันไม่ได้ไปทำอะไรตรงไหนอือฮึอืมมัน build ตัวนี้ด้วยเหรออืมโอเคโอเค build custom อ่าฮะ joy test อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ โอเคครับผม อ่ะ กลับมาที่ตัวนี้นะครับ มันก็จะไป เราก็ไปที่ build หา solution file อยู่ไหนเอ่ย นี่ box two d dot S L N นะครับ เปิดมันขึ้นมาใน Visual Studio สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ตัวนี้ครับ อ่ะ ไปที่ test bed ฮะ มัน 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 default มัน มันตัวหนาไว้ที่ตัว test b test bed test bed ตัวนี้นะครับ นะคลิกขวา set as startup project ไม่ต้องแล้วนะครับ ลองรันดูนะ ปึ๊บ พอรันปั๊บ อ่า build อีกทีหนึ่งขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหม นี่คือ test bed นะครับ อย่างที่เราโชว์กันไปเมื่อคราวที่แล้ว test bed เนี่ย มันจะเป็นโลกของ box ทู ดี นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะกำหนดพวก อ่า Hertz ซึ่ง อ่า ในโค้ดของเราเราก็เขียนเอาไว้นะ แต่ว่าอันนี้มันก็ให้เราปรับ มันให้มันให้เราปรับเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วน test ตัวนี้ก็เป็น อ่า เป็นโปรเจกต์ที่ใช้ในการทดสอบ มี example มี benchmark นะ เห็นไหมฮะ มันมีโปรเจกต์หลายตัวครับนะ ซึ่งโปรเจกต์แต่ละตัวพวกนี้ วิธีการใช้งานนะครับ อ่า แล้วก็เอาคลิกขวานะครับ เลือกละเลื่อนไปเลื่อนมาได้ คลิกขวาแล้วเลื่อนได้ กด scroll มันก็จะซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะครับ นะ ถ้าเกิดจะเริ่มใหม่ก็ไปที่ control แล้วก็มาที่ restart ตรงนี้ ปุ้ง มันจะเริ่มใหม่ นะ หรือจะไปทีละสเต็ป นะ ก็ทำได้ เอ่อ อันนี้ให้โชว์ เอ่อ โชว์ shape โชว์ joint นะ sleep ไหมนะครับ อ่า warm starting อันนี้ไม่รู้คืออะไร ยังไม่ได้เคยลองนะ เอ เอ บี บี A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  B B นี่ก็คือ อ่า บอกถึง เขาเรียกว่านะ ขอบเขตที่มันจะโดนกันนะครับ อ่า contact point จุดที่มันชนนะครับ contact normal อะไรพวกนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอันต่อไปสิ มีอะไรไหม อ่า dynamic tree sensor โอ้ มีเยอะแยะนะครับ อ่ะ โอเค คราวนี้ทุกท่านมาดูที่ example นะ example นี่มีหลายอย่างนะครับ เห็นนะ example car นะ เห็นไหมฮะ อ่า พวกเนี้ย มันเป็นโค้ดที่เขียนเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อโชว์การทำงานของ box ทู ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ผมจะปิดไปนะฮะ ปึ้ง ท่านมาที่ test bed นะครับ ท่านไล่ลงมาหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test เห็นยัง นี่ อ่ะ กระเทาะออกมาฮะ ปึ้ง เห็นไหม เนี่ยคือโปรเจกต์ทั้งหลายแหล่ ที่เป็น อ่า ที่ใช้ในการ ทดสอบ เมื่อที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ นะครับ อ่ะ สมมุตินะผมจิ้มไปที่ car ใช่ไหม กึกกึก อ่ะ เนี่ย car ใน source code ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันจะ include file test จุด h เข้าไป ผมลบคอมเมนต์ทิ้งไปจะเห็นได้ชัด นะ อ่ะ แล้วก็ class สร้าง class ที่ว่า car สืบทอดมาจาก test อ่า public แล้วก็มี constructor อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ไล่ลงมา ไม่มีอะไรมากครับผม มี constructor ตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้แหละที่เราจะใส่ source code ลงไป แล้ว และพอรันปั๊บมันจะทำงานตามนั้น เห็นไหมฮะ มีคีย์บอร์ด อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆว่ามันกดปุ่มอะไรแล้วมัน อ่า ทำยังไงบ้างนะครับ step อ่า อันนี้มัน override function นะครับ เอ่อ อันนี้ create นะครับ และด้านล่างเห็นไหมครับ static int test index register test มันลงทะเบียนไว้เป็นชื่ออยู่ในหมวด example car แล้วก็อันนี้เป็นฟังก์ชัน create เรียกฟังก์ชันนี้ขึ้นมา คราวนี้ทุกท่านดูนะครับ ถ้าเกิดผมจะทำแบบนี้บ้างขึ้นมาอีกสักอันหนึ่ง วิธีการก็คือว่าผมก็จะหา source code ที่มันสั้นๆ ง่ายๆ add pair แล้วกันเนี่ยเอาแบบสั้นๆ เออ น้อยๆหน่อยนะครับ น้อยๆหน่อยนะ ผมก็จะ copy ออกมา ปื๊ด copy แล้วก็ปิดไปเลย อ่ะ จากนั้นผมจะ add source code เข้าไปหนึ่งอัน add ยังไง source code เดี๋ยวนะ add เข้าไปในโฟลเดอร์เนี้ย อืม add new item นะครับ my my box อ่า จุด ซี พี พี นะครับ add เข้าไป ปุ้ง ไหนอยู่ไหน my box จุด ซี พี พี นี่ my box จุด ซี พี พี อ่านเลื่อนเข้ามา เอาไว้ในคลาส เอาไว้ใน test นี่ อ่า เห็นไหมเอาไว้ในนี้ นะครับ จากนั้นผมจะ paste ปึ้งออกมาให้หมด แล้วลบโค้ดให้หมด นะ ลบโค้ดให้หมด มันก็จะเหลือแบบนี้ เราตั้งชื่อว่า my box ใช่ไหม ผมก็ไฟล์ชื่อว่าเราก็เอาเอา my box ด้วย สืบทอดมาจาก class test นะ constructor นะก็ constructor คือชื่อเดียวกับ class นะ my box create นะแล้วก็ถอนอ่าเห็นนะนะแต่นั้นเราก็ register ไม่เอา benchmark เอาเป็น example example มีพหูพจน์ป่ะนะน่าจะใช่นะครับ แล้วก็ my box my box dot create เห็นไหมจากนั้นลองรันดูนะครับ ใน test bed ก็จะเจอโปรเจกต์ของเราอยู่ใน example หาสิ my box จิ้มเข้าไปปึ๊บมันจะยังโล่งๆอยู่เห็นไหมเพราะไม่มีอะไรฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาโค้ดมาลงปั๊บมันก็จะขึ้นของเราให้เข้าใจยังฮะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราเอาโค้ดสักตัวหนึ่งเอาเอาโค้ดตัวเก่าแล้วกัน open open file ตัวเก่าอยู่ในไหนเนี่ย สองพันยี่สิบสอง box อ่าเดี๋ยวเอามาสักตัวหนึ่งเห็นนะโปรเจกต์เก่าอยู่ไหนผมหาก่อน box two นี่ปะ source จุด ซี พี พี ป่ะดูดิทำไมโค้ดมันซับซ้อนจังอ่ะผมหาตัวเมื่อกี้ไม่เจออันนี้ ground body เห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมขออนุญาตหานิดนึงอ่ะโอเคโอเคเอาตัวนี้ไป circle หนึ่ง circle สองตัวนี้แหละเอา circle หนึ่งก่อนอ่ะโอเคครับก็จะงงๆนิดนึงนะเพราะว่าอ่ะอันนี้ลองรันดูนะครับ m บวกเป็น pointer นะในตัวนี้นะอ่ะมาแล้วเห็นไหมครับเห็นนะมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะทดสอบแล้วลองเล่น box ทู ดี ได้ทดลองโค้ดทดลองอะไรพวกนี้ได้ลองใช้คำสั่งลองสร้างคลาสดูได้นะครับอ่าโอเคอ่ะถ้าท่านยังงงนะครับก็ให้ท่านย้อนกลับค่อยๆไปดูนะเพราะว่า อ่า test bed มันออกแบบมาเพื่อให้เราเขียนโค้ดและทำความเพื่อเพื่อให้เราศึกษาคำสั่งและฟังก์ชันต่างๆของ box ทู ดี ลองสร้าง Object ลองสร้างอะไรดู แล้วดูว่าผลกระทบในโลกเนี่ยมันเป็นยังไง มันกระเด้งกระดอนยังไงอะไรยังไง test bed มันเป็นตัวช่วยในการศึกษา เข้าใจไหมฮะนะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราว่ากันไปนะครับ การสร้างไฟล์ mybox จุด ซี พี พี ตัวนี้ แล้วก็สร้างคลาสชื่อว่า mybox ที่สืบทอดจากคลาส test อันนี้เป็นวิธีการที่จะใช้ในการเล่นกับ test bed ได้ ซึ่งเมื่อเวลาเราสร้าง อันนี้สรุปให้ฟังนะครับนะซึ่งเวลาเราสร้างมันก็จะสร้างกล่อง สร้างสี่เหลี่ยม สร้างวงกลม ถ้าเราทำเป็น polygon หลาย ๆ เหลี่ยม มันก็จะขึ้นมาให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งสร้างกราฟิกขึ้นมาจับกับมันนะเป็นขั้นตอนของการศึกษานะขอให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วพอท่านเข้าใจตรงนี้ปั๊บ ว่ามันสร้างยังไงอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเข้าสู่การเขียนเกม ซึ่งเราก็จะไม่ยุ่งกับ test bed แล้วนึกออกไหมฮะ เราก็จะไปยุ่งกับพวก sfml เลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านถ้าท่านยังงงหรืออะไรไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับทุกท่าน ถ้าท่านยัง compile test bed ไม่ไม่แล้วยังยังยัง compile ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ใจ ลองค่อยๆทำดูนะครับหนึ่งก็คือดาวน์โหลดไอ้ตัว zip ของไอ้ตัวนี้มานะครับนะของ box ทู ดี มานะครับ box ทู ดี master ตัวนี้มา จากนั้น Download CMake มา พอ Download CMake ปั๊บ พอท่าน unzip ไอ้ตัว box ทู ดี ขึ้นมา box ทู ดี master ขึ้นมานะครับนะก็ให้ท่านเลือกที่ไปที่ build จุด bat นะครับ ไม่ต้องเปิดด้วย Notepad ของผมนะ ผมเปิด Notepad ขึ้นมาแล้วผมไม่ได้สั่งให้มัน start box ทู ดี แค่นั้นเอง เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าอ่าผมไม่รู้มันจะเปิด Visual C plus ตัว Visual Studio ตัวไหนตัว สองพันสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบสอง ผมเลยมาเปิดแบบเปิดเองนึกออกไหมฮะอ่าแล้วไงต่อ แล้วพอพอสร้างขึ้นมาปั๊บ พอมัน build เสร็จ CMake มัน build build เออมัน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 สร้างไฟล์ project ไฟล์ solution ให้เรานะครับ เราก็ไปที่ build นะครับ แล้วก็ไปที่เปิดที่ box ทู ดี dot sln เปิดโดย Visual Studio นะมันก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้นะครับ test bed ก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ วิธีการต่อมาคือว่าเราก็สร้าง ไฟล์ จุด ซี พี พี ขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือพวก test ต่างๆ test ต่างๆ เนี่ย เราสร้างไฟล์ จุด ซี พี พี ขึ้นมา โดยเอา source code อันไหนก็ได้ที่มันดูสั้นๆหน่อย และดูที่ดูมีโครงสร้างแล้ว อย่างที่ผมหยิบมาเมื่อกี้ผมหยิบจาก add pair dot cpp มาตัวนี้นะครับ เอามาปั๊บแล้วก็ลบข้อมูลออกเปลี่ยนชื่อ constructor เปลี่ยนสร้างชื่อไฟล์ใหม่อย่างที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ลองเขียนโปรแกรมใส่เข้าไปดูนะครับ อ่ะโอเค ลองทำดูครับ ได้ผลยังไงว่ากัน